สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีหัวไม้นะคะ มีด้วยกันตอนนี้เปิดสีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อยู่ที่4ต้นนะคะ ต้นแม่คือลูกไม้ด่างสีสวยนะคะ ส่วนต้นพ่อคือสยามไดมอนด์ตัวรองท็อปนะคะ วันนี้นะคะมาเปิดให้เพียง4ต้นก่อนนะคะ น้องมาสวยแล้วที่4ต้นนะคะ เป็นหัวไม้เลย เริ่มที่กระถางแรกนะคะ อันนี้เข้าเป็นสี ออกโทนชมพูแล้วนะคะ ติดด่างดีแบบนี้นะคะ ทั้งด่างทั้งสีนะคะ มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ปกตินะคะ 1,800 นะคะ วันนี้ให้เพียง 1,500 เท่านั้นนะคะ 1,500 รวมส่งให้ไปเลยนะคะ อันนี้คือกระถางที่1นะคะ ส่วนอันนี้กระถางที่2 กระถางที่2 อันนี้นะคะ คือ ใบเขาจะเป็นโทนขาวชมพูนะคะ เป็นโทนขาวชมพู เป็นโทนขาวชมพู ติดชมพูแล้วนะคะ ติดชมพูแล้ว ติดชมพูแล้ว อันนี้ก็สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็สวยมากเลย ต่อไป กระถางที่3 กระถางที่3นี่ เข้าสีแบบนี้แล้วนะคะ เข้าสีแบบนี้แล้ว หลอดใหม่กำลังมานะคะ ใบที่3กำลังมานะคะ ใบที่3กำลังมา สีเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สีเข้าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปกระถางที่4 อันนี้สวยเลย สวยเลยนะคะ นี่สวยเลย กระถางที่4ทรงใบจะเป็นเหมือนใบกลมๆนะคะ จะเป็นใบกลมสวยเลยนะคะ ติดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ มีด้วยกัน4กระถางนะคะ วันนี้นุชเปิดที่วันนี้นุชเปิดให้ที่4กระถางนะคะนุชเปิดให้ที่4กระถาง ปกติจะอยู่ที่กระถางละ 1,800 นะคะ แต่วันนี้นุชให้เพียง 1,500 เท่านั้นนะคะ สนใจ กระถางไหนนะคะ สามารถแจ้งนุชได้เลยนะคะ ทางไลน์ก็ได้นะคะ NUT 240825 นะคะ หรือจะโทรนะคะ 0644787995 นะคะ หรือถ้าสนใจรับหมดทั้ง4กระถางก็สามารถคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ